มาต่อที่3นะครับ เกี่ยวกับคุณฟ้าใส พอดีมีลุงอยู่ข้างหลังผมอะ ทราบมองเห็นไหมเนี่ย โค้ง สวยงาม พอดีเลยมาพูดถึงคุณฟ้าใส ก็มีลุงขึ้นมา เชิญมาเป็นฟ้าใสของประเทศไทยนั่นเองเพราะประเทศไทยอยู่ในยุคมืด มืดบอดทางปัญญา ประชาธิปไตยกันมาถึง90 ปี จำเป็นต้องออกจากยุคมืด มาเป็นยุคฟ้าใส ฟ้าหลังฝนลุงก็ขึ้นนี่ไงลุง ไม่ทราบมองเห็นไหมฮะโค้ง ถึงฝั่งนี้เลยครึ่งวงกลมในนี้มัน ไม่รู้จะทำไงให้เห็น มันสะท้อนแสงไม่เห็น ไม่เป็นไร นะ คุณฟ้าใสก็มาดูแล สี่กระทรวงมาดูแลเกี่ยวกับ ท่องเที่ยว อาหารกีฬาบันเทิง นะไม่เครียดแล้วก็มาเปิดฟ้าประเทศไทยให้มันใส นะมาเป็นสัญลักษณ์ฟ้าใสประเทศไทยถึงยุคฟ้าใสแล้ว นะก็เชิญครับ แล้วก็มา ทำกองประกวดนางงาม ผม ตั้งกองประกวดนางงามมนุษยธรรม ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่ง3 ปี ทำให้เกิดรูปธรรมขึ้นมาได้จึงเป็นผลงานของนางงามมนุษยธรรมมีทรงคุณค่ากว่านางงามจักรวาลนะ เป็นปีเดียวอันนี้3 ปีทรงคุณค่ากว่า เพราะนั้นเขาเชิญคุณฟ้าใส มาร่วมส่วนคนที่5ก็คือ ทิศไทวัน ทิศวันมาดูเรื่อง พุทธนิกายคอสมิกนะ มาดูเรื่องอันนี้เพราะว่า เป็นผู้ เชี่ยวชาญชำนาญด้านนี้ ก็ขอเชิญครับ รายละเอียดก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนคนที่6เป็น คนรุ่นใหม่ พิริยะสัมพันธลักษณ์นะครับ พิริยะสัมพันธลักษณ์นี่เชี่ยวชาญบิตคอยน์ เป็น ทองคำดิจิตอลก็เชิญมาดูทองคำวินัย นะว่าจะสร้างทองคำวินัย ประชนได้อย่างไรนะ ทองคำในโลกมันมีทองคำดิจิตอลทองคำกระดาษก็ทองคำฟิวเจอร์ ทองคำดิจิตอลก็เป็นบิตคอยน์ทองคำน้ำดำก็เป็นปิโตรเลียม นะฮะแล้วทองคำฟิสิกส์ก็จับได้คราวนี้มีทองคำวินัยเกิดขึ้น ก็คือคนไทยทั้งหมดเป็นทองคำมนุษย์ทองคำวินัยโดยไม่ต้องไปขุด แร่ขุดดินให้ โลกมีสิ่งแวดล้อมไม่ต้อง เพียงแต่ประชาชนสมัคร เข้ามาเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ประเทศก็มีทองเลย เหตุที่มีทองเพราะว่า ไปทำ ระบบการค้าที่ผมบอกนั่นแหละครับ นะนำเงินเข้าเป็นระยะระยะเงินมันจะเข้าทุกๆ3 เดือน 3 เดือนก็จะประเมินกันทีหนึ่งมูลค่ามันก็จะมี ทรัพย์สินก็เกิด เวลก็เกิด เงินก็สะพัดหมุนรัฐก็เก็บภาษีไปแล้วเศรษฐกิจก็หมุนเวียน มัน เป็นเงินที่ใส่เข้ามาสมเหตุสมผลนะดังนั้นประชาชนจึงเป็นผู้ที่นำเงินเข้าประเทศ10 ล้าน20 ล้านเป็นเวลา40 ปีด้วยวินัย ทองคำนี่เองนั่นประชาชนจึงเป็นผู้ที่ผลิตเงิน หาเงินเข้าประเทศเองดังนั้น การที่สภาบ้าน ประกาศทำการเมืองโลกจึง มีความชอบธรรมถูกต้องแล้ว ที่สภาบ้าน ประกาศทำการเมืองโลกแล้ว ลูกบ้านทั้งหลายก็มาทำการเมืองโลกกันด้วยการสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ก็เลยมีเงินไง เพราะมนุษย์ทองคำวินัยเนี่ยลูกบ้านจะ สร้างเป็นเงินขึ้นมาในประเทศเองคนละ10 ล้าน20 ล้าน ดังนั้นจึงมีความชอบธรรมที่จะ นำประเทศเอง มีความชอบธรรมที่ยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 60 ดังนั้นรัฐบาลใหม่ที่เกิดก็จะ ไม่อยู่นั่นเองเข้าใจนะรัฐบาลใหม่ต้องเข้าใจนะท่านเกิดผิดจังหวะ ท่านมาเกิดในยุค ร.10ถ้าจะโทษถ้าจะหาโทษนะสมมติเราไม่ดีโทษปี่โทษกลองหรือ หาเหตุ อย่ามาหาที่ผมผมเองก็ทำตามลิขิตประเทศ เพราะประเทศยุคร.10จะต้อง ติดตั้งของใหม่ไงและนี่คือของใหม่มาตรฐานใหม่มาแล้ว แล้วบังเอิญพวกท่านก็ไปทำ สิ่งที่มันเลวร้ายกับประชาชนสร้างความผิดหวังกับประชาชนหมด ท่านสลายขั้วกันหมด ท่านมาก็มา เอาผลประโยชน์ของท่านเพราะท่านมาเอาแค่2 ดุล มาเอา2 ดุลนี่ประชาชนก็กาหัวเลยเป็นพวกมาแสวงผลประโยชน์ ประชาชนมี3 ดุลทำไมไม่เอา3 ดุลของประชาชน มาเอา3 ดุลสิแล้วไปแก้ปัญหาตรงไปตรงมาแก้ปัญหาได้เร็วประชาชนต้องการให้แก้ปัญหารวดเร็วไม่ต้องมาเล่นการเมืองกัน มีแค่2 ดุลแล้วไปเล่นกันเป็นเกมการเมืองมันวุ่นวายเสียเวลามันหมดเวลาเล่นละ มันหมดเวลาเล่น ต่อเป็นเวลาทำประชาชนจะทำเองเลยคือประชาชนก็สลายเหมือนกัน สลายตัวแทนนะในเมื่อท่านสลาย นโยบายสลายความหวังประชาชน ประชาชนก็เลยสลายตัวแทน นะก็เหมือนกันท่านทำเอง ท่านทำตัวท่านเองนะพรรคการเมืองทำตัวเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเขาสลายตัวแทนเขาลงมาลุยเองทำเองทำการเมืองโลกเลยก็ทำใหญ่กว่าพวกท่านทำเพราะพวกท่านทำการเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยเพื่อไปกินผลประโยชน์ และเวลามีอะไรดีๆท่านจะนึกถึง priority แรกที่ท่านนึกถึงคือนึกถึงพรรคตัวเองก่อน ประชาชนนึกถึงที่หลังเป็น priority หลังๆในเมื่อท่านไม่เห็นความสำคัญประชาชน ประชาชนก็ไม่เห็นความสำคัญของท่านมันก็เท่ากันเนี่ยมันก็เป็น เหตุเป็นผลเท่ากันเนี่ย มันเป็น action เท่ากับ reaction มันเป็นกรรมที่ท่านสร้างขึ้นมาเองเพราะกรรมคือ action เท่ากับ reaction ท่านทำแบบนี้ประชาชนก็ทำแบบนี้ เหมือนกันเพราะนั้นจะมากล่าวโทษผมไม่ได้ถ้าจะกล่าวโทษผมต้องไปกล่าวโทษ เอานู่นน่ะพระอริยสงฆ์เจ้า สมัยกรุงศรีอยุธยาน่ะเขาลิขิตให้ร10ถึงยุคร10เมื่อไหร่ต้อง ทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่ แล้วท่านเป็นของเก่าอยู่ในโลกยุคเก่า ก็ต้องถูกทิ้งไง เพราะมันมีของใหม่มาแทนไงนะผมก็มาทำตามหน้าที่ ของใหม่ ผมก็ทำตามลิขิตเหมือนกันก็เอาของใหม่มาติดตั้ง ทีนี้คนที่จะทำให้มันเป็นจริงไม่จริงเนี่ย นะถ้าท่านฟังผมไม่เฉยมันก็เหมือนกับ โลกยูโทเปียไงเหมือนพวกเพ้อฝันเรื่อยเปื่อยท่านก็มองไปอย่างนั้นกันแล้วแต่ แต่มันจะเป็นจริงหรือไม่จริงมันอยู่ที่ประชาชนนะอยู่ที่ลูกบ้านนะ ลูกบ้านบอกเอาจริงเอาเป็นอย่างนี้แหละ เอาจริงประชาชนก็สมัครเป็นลูกทองคำวินัยแค่นั้นแหละครับ รัฐธรรมนูญปี60ไม่อยู่รัฐบาลใหม่ก็ทำไมไป <laughs> นะเพราะฉะนั้น ผมประกาศแล้ว10นายกของผมมี10ชื่อไปแล้วนะก็เมื่อกี้ผู้ชายคนที่6ใช่ไหมผู้ชาย พิริยะสัมพันธลักษณ์ต่อไปผู้ชายคนที่7ก็คือเป็นธนงขันทอง คนนี้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไป นะต่อมา คนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ให้เกียรติขนาดเขาสาเสียชีวิตแล้ว ก็ให้เป็นนายกไปเลย คนนี้คือสนธิลิ้มทองกุลนะให้ไปเลยนะครับ คนที่8นะ ก็คือหมอวรงค์ หมอวรงค์นะฮะก็เชิญครับเป็นหมอมาช่วยรักษาอาการของประเทศไทยหน่อยนะ มาเยียวยาบำบัด กายภาพประเทศไทยนะมันเพี้ยนนะโครงสร้างรัฐมันเพี้ยนมันดัดโครงสร้างมันถูกต้องนะ ก็เชิญหมอวรงค์ครับแล้วก็คนที่10คนที่10นี้ เกี่ยวกับพลังงานก็คือหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี ช่วยมาจัดการวางระบบพลังงานกับประเทศใหม่หน่อยนะเนี่ย10นายกของ สภาบ้าน10นายกของสภาบ้านและแต่นายกแต่ละคนมีอำนาจ3ดุล เป็นอำนาจเต็มเลยฮะเต็มเลยครับสูงกว่าพวกที่มาจากสภาสับปะรดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นภาพไหมครับประชาชนเห็นภาพไหมครับเมื่อเห็นแล้วประชาชนรีบ ทุกบ้านรีบ ประชุมกันด่วนแล้วก็สั่งซื้อธงสี่พิหลักของผม สั่งซื้อธงนะฮะ ผมขายธงเพราะผม เป็นสวบ้านไงเป็นสวบ้านผมไม่เป็นสว สภาสับปะรดผมเป็นสวสภาบ้าน นะก็มีรายได้600 บาทก็เป็นสวนะเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเลยเปิดตัวก็ไม่ได้ทำได้แค่ทำคลิปเปิดตัวในคลิปซึ่งจะเปิดไว้3จุดก็คือ1วันวิสาขบูชาเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของท่านเป็นแต่ท่านใช้ไม่เป็นผมใช้เป็นจึงมาประกาศเป็นผู้บรรลุ นะ2มีมาตรฐานให้ท่านใช้ก็คืออภิหลัก4ที่จะประกาศต่อเวทีโลกและท่านก็นำอภิหลัก4เนี่ย ไปโชว์ตัวไปแสดงต่อเวทีโลกเลยนะ3ทำให้ประชาชนเป็นโสดาบันธิปไตย เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนะประชาชนก็ปกครองตนเองได้แล้ว ไม่ต้องใช้สสไม่ต้องใช้พรรคการเมืองอีกต่อไปแล้วหมดยุคแล้ว นะหมดยุคมันจบยุคนะ เมื่อมี ตอนนี้มันมีสองรัตนตรัยอยู่ ในเรื่องขององค์ประกอบชาติในด้านของชาตินะ ตัวของรัฐเนี่ยมันขาด รัตนตรัยที่3มี2รัตนตรัยก็คือมีผู้บรรลุอำนาจธิปไตยแล้วก็มีผู้ประกาศมาตรฐานอำนาจธิปไตยใหม่เรียกว่าสี่พิลักษ์ไทยที่ประกาศต่อเวทีโลกและเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา ทีนี้มันขาดอยู่แต่โสดาบันธิปไตยยังไม่เกิดก็ได้ไงผมจึงมาทำคลิปเพื่อให้ท่านทั้งหลายทุกบ้านได้ดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยพอเป็นโสดาบันธิปไตยท่านก็สมัครก็เหมือนท่านบวชถ้าเป็นศาสนาพุทธคือท่านฟังแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันก็ขอบวชบวชเพื่อเป็นพระสงฆ์ก็รัตนตรัยก็ครบ3ประการนั่นเองซึ่งจะครบในวันอาสาฬหบูชาในศาสนาแต่สำหรับทางการปกครอง ก็เรียกว่า หลังจากผมประกาศยุบนะ คือรัฐบาลตู่เนี่ยเขาประกาศยุบสภาใช่ไหม แล้วก็เดือนครึ่ง ก็จัดให้เลือกตั้งทุกคนก็ไปเลือกตั้ง ทุกคนก็ใช้บัตรประชาชน ส่วนผมมาประกาศยุบเหมือนกัน ผมยุบประเทศไทยปลอมเป็นประเทศไทยปลอมเพราะใช้รัฐธรรมนูญเพราะใช้ประเทศไทยปลอมไงแล้วรัฐธรรมนูญก็รัฐธรรมนูญปลอมไม่ใช่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตย ก็เลยประกาศยุบประเทศไทยปลอม นะแล้วก็คนไทยปลอม มันสี่ปลอมอะ ประกาศยุบสี่ปลอมประเทศไทย เพื่อ ให้คนไปใช้บัตรประชาชน บัตรประชาชนก็เหมือนเลือกตั้งอะใช้บัตรประชาชนแต่ว่าไม่ได้ใช้เพื่อเลือกตั้งคราวนี้ใช้บัตรประชาชนเพื่อ ประกาศ จุดยืนในการส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืน3จุดยืนไอ้จุดยืน3จุดยืนนั่นแหละครับมันเป็นเปลี่ยนประเทศไทยใหม่หมดเลย จุดยืนที่1ก็คือ ท่านประกาศที่จะใช้ยืนยันที่จะใช้ มาตรฐานชาติใหม่เรียกว่า4พิลักษ์อันนี้ เป็นมาตรฐานใหม่ของโลกนะประกาศจุดยืนใช้นี่อันที่2ประกาศสมัครเป็นมนุษย์ ทองคำวินัย40ปี เพื่อจะนำเงินเข้าประเทศ 10-20 ล้านด้วยตัวของท่านเองประชาชนเป็นคนนำเงินเข้าประเทศเอง3ปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องนี่ไงที่ต้องมีทีมปฏิวัติ10ด้าน10เรื่องเนี่ย10คนก็ประกาศไปแล้วผู้หญิง5ผู้ชาย5ประกาศแล้วทีนี้เหลือลูกทีมอีก200ลูกทีม200นี่ผมจะประกาศผู้ชายไป50คนผู้หญิงก็เชิญประกาศของผู้หญิงมาแล้วกันให้เกียรติผู้หญิงไปหากันเองตั้งกันเองนะ เอาละ ก็เนี่ยเรียกว่าโสดาบันธิปไตยจะต้องเกิด โสดาบันธิปไตยนี่ต้องเกิด50ล้านคน อีก คือคนมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมี52ล้านใช่ไหม50ล้านคนเนี่ย เป็นโสดาบันธิปไตย อีก2ล้านคนนี่คือสกทาคามีธิปไตย นะอันนี้ เตรียมกันไว้ให้แล้วมี2ล้านคนสกทามีธิปไตย แล้วก็ อนาคามีธิปไตยนี่ก็คือ10ทีมปฏิวัติเนี่ยอนาคามีธิปไตยมีผู้หญิง100ผู้ชาย100เป็น200คน200คนเนี่ยเป็นอนาคามีธิปไตย ส่วน อรหันธิปไตยมีคนเดียว มีคนเดียว มีผู้เดียว เป็นตำแหน่งเลขาธิการพรรค บ้าน เป็นตำแหน่งเลขาธิการพรรคบ้าน และบ้านมีพรรคเดียว นะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือ ตำแหน่งที่ถูกวางไว้ ทีนี้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยจะได้ก็คือโสดาบันธิปไตย อนาคามีธิปไตย ส่วน ไม่โสดาบันธิปไตยสกทาคามีธิปไตย ส่วนอรหันธิปไตยนี่ต้อง ผมประกาศเนี่ยผู้ชาย100ผู้หญิง100ก็เชิญมา ผู้ชาย50ผู้หญิง100มาแล้วก็ประธานปฏิวัตินี้อีก10อย่างที่เอ่ยชื่อไปนะ เพราะฉะนั้น ผมก็ประกาศเหมือนมีครม.เหมือนกันอะตอนนี้เขาประกาศครม.ใช่ไหมของเขาของรัฐบาลโดยรัฐธรรมนูญ ผมมาประกาศเหมือนกัน ทีมงานผมเหมือนกันเนี่ยทีมงานผมเหมือนกัน ผู้หญิง100ผู้ชาย100เนี่ย ผมประกาศที่นี่ โสดาบันธิปไตย50ล้านเลย สกทาคามี2ล้าน อนาคามี200แล้วก็ ตัวนายก10คน เนี่ย ประกาศแล้ว แล้วก็อรหันต์1เนี่ยนี่ผมประกาศแล้วนะทีมผม แต่นี้คนประกาศเป็นแค่สวไงก็ทำได้แค่ ทำคลิป พูดแล้วประกาศแล้วก็อัปโหลด ก็ถือว่าผม อัปโหลดสู่โลกแล้ว ส่วนที่จะไปจัดให้เป็นข่าวเป็นอะไรนะผมก็ต้องไปติดต่อ สื่อทั้งหลาย ให้เข้าใจแล้วสื่อก็ ขยายความไปแล้วกัน แล้วสื่อที่นี่ก็ประกาศรับสื่อ10สถานี มีสื่อ10สถานี10สถานีนี่คือ มาอธิบาย10ปฏิวัติ นะ10สถานีแบ่งเป็น5เนี่ยเป็นสำนักข่าวที่มีตัวตนอยู่แล้วมาเลยนะฮะสำนักข่าวไหนเกิดปัญญา เป็นโสดาบันก็รีบมาเลยนะ ส่วนอีก5เป็นอิสระหมายว่า เป็นพิธีกรเป็นนักข่าวเป็นทีมงานเป็นอะไรที่อยากจะทำข่าวเด็กรุ่นใหม่ก็ได้ ไปฟอร์มตัวตั้งทีมขึ้นมาเลยมาเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้น5อันนี้รีบมาด่วนเลยเป็นอิสระตั้งทีมกันจัดทีมกันขึ้นมาเลยมาเลยครับที่นี่ยินดีต้อนรับ ทีนี้10สถานีเนี่ย จะได้เงินรับอุดหนุนจาก ประชาชนเนี่ยเมื่อคนได้คนละ10ล้านใช่ไหม1ล้านท่านต้องจ่ายเป็นภาษีให้กับรัฐไป10ปีไม่ต้องจ่ายจ่ายเป็น1ล้านเลยรัฐได้มา1ล้าน รัฐเอา1ล้านเนี่ย นะฮะ1ล้านเนี่ยไป สร้างเมืองใหม่ แล้วก็1ล้านสร้างเมืองใหม่แล้วก็10ล้าน ไอ้10ล้านที่2คือทุกงานทุกคนต้องจ่าย20ล้านอะจ่าย 20% 10% จ่ายให้รัฐ อีก 10% นั้นจ่าย จ่ายเพื่อทำปฏิวัติ10ปฏิวัติไงจ่าย10ปฏิวัติทีนี้10ปฏิวัติมันก็แบ่ง ถ้าไปคูณกับประชาชนนะประชาชนมี5ตีว่า50ล้านคนจะเห็นตัวเลขง่ายๆนะ50ล้านคน คนละถ้าได้คนละ200คนละ20ล้านเพราะว่า เราเชื่อว่าเราติดต่อต่างประเทศเราจะได้รับเพราะฉะนั้นคนละ20ล้าน20ล้านนี่ ก็ คูณ50มันก็เป็น 1,000 ล้านล้านบาท 1,000 ล้านล้านบาทแล้วประเทศมีหนี้อยู่10ล้านล้านเราก็จ่ายไป10บาทเหมือนเราได้เงินมา10บาทให้ได้เงิน 1,000 บาทแล้วจ่ายหนี้ไป10บาทเหลือ990ถูกไหมฮะ แต่ทีนี้เงิน 1,000 เนี่ย มันแบ่งเป็น500 500อยู่ในประเทศ500อยู่ต่างประเทศเพราะว่า เราได้เพราะต่างประเทศไง ก็เลยต่างประเทศก็เอาไป500เราก็มี500ดังนั้นประเทศไทยมีอยู่500จาก500เนี่ยแบ่งเป็น 10% ของ500ล้านล้านมันก็เป็นเท่าไหร่ 10% จาก500ก็เป็น5ล้านล้านถูกไหม ถูกไหมฮะ500ก็เป็น50ล้าน 10% เป็น50ล้าน50ล้านมันแบ่งออกมาอีกเป็น 1% ก็เป็น5ล้านล้าน ไอ้5ล้านล้านนี่แหละมันจะกระจายไปยัง10ปฏิวัติแต่ละปฏิวัติได้5ล้านล้านเสร็จแล้วสื่อเนี่ยมันอยู่ที่การปฏิวัติลำดับที่9ลำดับที่9เมื่อมา5ล้านล้านแล้วก็แบ่งออกเป็น4ส่วน5ล้านล้านแบ่งเป็นส่วนเอาอย่างละ1ล้านล้านแล้วกันเพราะฉะนั้นสื่อจะได้1ล้านล้าน1ล้านล้านไปหารอีก10ปีเพราะปฏิวัติประเทศไทย10ปีไงอยู่ในเทอมของยุคสกาวิไล1ล้านล้านก็จะเหลือ แสนล้านใช่ไหมปีละแสนล้านเนี่ย ปีละแสนล้าน ปีละแสนล้านเนี่ยนั่นละ สื่อ10สถานีไปแบ่งกันก็ได้สื่อละหมื่นล้าน หมื่นล้านท่านใช้ไง ผมถามสื่อจะใช้ไงหมื่นล้าน <laughs> นั่นแหละคือเงินของท่านเงินที่ท่านรอท่านอยู่ ตั้งหมื่นล้านต่อปีใช้หมดไหมใช้ทันไหมเห็นภาพไหมครับมันอลังการยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นะเอาละเห็นภาพแล้ว ดังนั้นรีบด่วนมาเป็น10สถานี สถานีหลักที่มีอยู่แล้วก็รีบพลิกตัวเองด่วน ติดธงสี่พิหลักประกาศเลยบอกไม่เสนอข่าวของรัฐธรรมนูญแล้ว มาเสนอมาตรฐานชั้นสูงดีกว่าเพราะมันดีกว่ารัฐธรรมนูญเรื่องอะไรจะไปเสนอแล้วอย่างสื่อทุกอย่างสื่อทุกสถานีบอกได้เลยว่า เราเสนอไปแล้วโอ้ยมาต้อง10-20 ปีเสนอให้ไปแล้วต่อไปนี้ ไม่แล้วพอแล้วจบแล้วเบื่อเอือมละอา <laughs> ติดธงสี่พิหลักแค่นี้ประเทศไทยทุกคนก็รู้แล้วนะเมื่อสื่อโอ้โหไม่เอาไม่เล่นด้วยเนี่ย มาทำมหา ปฏิวัติร่วมกับ แล้วก็ติดธงอย่างเงี้ยแล้วก็เสนอแต่นี้ไม่เสนอของไอ้พวก รัฐธรรมนูญเลยเพราะมันของหลอกมันของไม่จริงของไม่แท้ของไม่ใช่ ของผิดเพี้ยนเป็นของที่แบบ อัปลักษณ์ผิดเพี้ยนของที่แปลกปลอมอ่ะ มันจบได้แล้วมันเป็นของ มืดของแสลง ของดำมืดของไสยศาสตร์มืดเอาอย่างนี้เลยกัน ใช้กันมาตั้ง90 ปีมันพอได้แล้วจบกันแล้ว มันจึงต้อง ต้อง ประกาศทำการเมืองโลกแบบนี้เนี่ยนี่คือการทำการเมืองโลกที่ ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ท่านภูมิอกภูมิใจดีใจได้ละท่านรีบไปหยิบสมุดทะเบียนบ้านมาสวมมากอด มาชื่นชมได้ละนะเพราะว่านี่คือ ที่พึ่งของท่านท่านไปพึ่งพรรคการเมืองไม่ได้ พึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้พึ่งพรรคการเมือง พึ่งใครไม่ได้เลยหน่วยงานรัฐก็ไม่ได้ นี่คือที่พึ่งของท่านสมุดทะเบียนบ้านอยู่ที่บ้านท่านนี่เอง เพราะนั้นของผมนี่ก็ต้องขาย ผมขาย ไอ้เนี่ยไอ้คือท่านจ่ายเนี่ยนะบ้านแต่ละหลังจ่าย400บ้านแต่ละหลังจ่าย400คือการลงทุนเนี่ยลงทุนเจตจำนงแต่ว่าเจตจำนงเนี่ยคุณต้องแสดงเจตจำนงก่อนส่วนเงินเนี่ยมันมาทีหลังโดยผมกำหนดแยกอย่างนี้ นะ ตัว รัฐสภาบ้านเนี่ยสภาบ้านเนี่ยจ่าย400สภาบ้านจ่าย400นะเพื่อเป็นสภาบ้านนะท่านก็ได้ธงไปติด ธงก็คือธงสองธง ธง มาตรฐานชาติสี่พิหลัก กับธงบริหารประเทศคือธงระบบสี่ฐานอำนาจที่มาแทนระบบรัฐสภานั่นเอง ท่านจะได้ธงที่มาแทนระบบรัฐสภาคือธงระบบสี่ฐานอำนาจที่จะบริหารประเทศ เพราะฉะนั้นจะได้ธงสองธงธงสี่ฐานอำนาจกับธงสี่อภิลักษ์ไทย เป็นมาตรฐานใหม่ นะ แล้วก็ ใบแสดงเจตจำนง เพื่อท่านจะถ่ายซีล็อกแล้วก็แจกลูกบ้านนะเพราะฉะนั้น ตัวบ้านต้องทำหน้าที่นี้แจกลูกบ้านแล้วก็ เชิญลูกบ้านทำปฏิญาณตน นะแล้วเจ้าบ้านก็จะได้ ค่าทำปฏิญาณตนนี่4 คน 40,000พ่อแม่ลูกอะไรเนี่ยนะเป็นอย่างนี้นะ ได้ทีหลังจำไว้แต่ว่าเกณฑ์เป็นอย่างนี้ แต่ว่าบ้านเนี่ยต้องจ่ายก่อน จ่าย400 บาทก่อน เพราะถือว่าบ้านหนึ่งมีพ่อ บ้านหนึ่งมีพ่อมีแม่ มีลูกสาวลูกชายก็เป็น4 คนละ100 400 400จ่ายมาก่อน เพราะ400จ่ายมานี่200นี่ไปจ่าย ธง กับค่าส่ง ค่าส่ง50 บาทธงก็150ธงก็ใบแสดง3อย่าง150แล้วก็เหลือ200ใช่ไหม200ก็สถานีที่นำเสนอ หรือผู้ที่ นำเสนอแล้วก็รับ มาจากบ้านเนี่ย ก็ได้ไป100ส่วนตัวผมก็ได้มา100แล้วผมก็ต้องไปตั้ง ทีม พระเจ้าตาก2นั่นเอง กู้ชาติจาก2ไปตั้งทีมนะ ก็ จากเงินอันเนี้ยที่ท่าน สนับสนุนเนี่ย นะ จะเป็นเงินที่ทำให้คน แรงงานอย่างผมอะเป็นสวที่ไม่มีที่มีรายได้600เนี่ยก็จะได้เนี่ย วันนี้ก็มาซื้อของนี่ไง ผมได้600ส่วนไอ้นี่เป็นของบัตรสวัสดิการคนจน ก็ได้เป็นของมา อย่างเงี้ย ทำมองเห็นไหมเนี่ย ให้ดูเลยเนี่ย บัตรสวัสดิการคนจนก็ได้แค่นี้ทั้งถุงอะ วันนี้จะสิ้นเดือนแล้วไง ก็เลยไปเอามา ได้แค่เนี้ย กินก็แป๊บเดียวก็หมด เพราะฉะนั้น600มันแค่ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้น คน ระดับ แบบผมเนี่ยก็เลยต้องทำไมออกแบบประเทศใหม่ ออกแบบประเทศใหม่เลย ด้วยมาตรฐานใหม่ ก็เลยต้องออกแบบประเทศใหม่ มาตรฐานใหม่ ออกแบบแบบถูกหลักวิชา ตามที่ผมได้อธิบายไปนะ ท่านก็จะเห็นว่าโอ้มาตามหลักวิชา แล้วใช้มาตรฐานที่สูง แล้วก็ มันเป็นตัวตนอัตลักษณ์ประเทศไทยที่แท้จริง เพราะฉะนั้น ทุกบ้าน ต้องดู ต้องประชุมแล้วก็ออกมติ เป็นมติของบ้านนั่นเองนะ เท่านั้นแหละประเทศไทยก็เปลี่ยน ทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านทำตามที่ผมแนะนำไม่นอกรีตตามผมแนะนำคือ การตอบแทนคุณแผ่นดินนั่นเอง ที่ทุกคน เกิดในแผ่นดินนี้ได้ตอบแทนคุณแผ่นดินหรือยัง ถ้ายังรีบทำด่วนครับ นะเอาละคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ